สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกมื้อนี้แม่หมอก็สิมาดูดวงไพ่ยิปซี ของคนเกิดวันพุธในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ อ่ามาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตากันนะคะก็ได้ไพ่ห้าไม้กับ เจ็ดถ้วยก็หมายความว่า อ่าช่วงนี้นะคะ อ่าให้เจ้าชะตา อ่าควบคุมสติอารมณ์นะคะทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นคำเว้าหรือการกระทำต้องใจเย็นเสมอนะคะ อ่าหลังจากที่ควบคุมสติอารมณ์ได้ก็สิเฮ็ดให้การงานทุกสิ่งทุกอย่างในการดำเนินชีวิตก็สิราบรื่นนะคะ อ่าเพราะว่า จาก ไพ่เจ็ดถ้วยเนาะค่ะลักษณะของเจ้าชะตา เป็นบุคคลเป็นบุคคลที่ มีบุคลิกดีแล้วก็มีเสน่ห์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ อ่าต่อไปในด้านการงานเนาะค่ะการงานก็ได้เก้าดาบกับไพ่ราชินี การงานหนักนะคะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็สิมีความรับผิดชอบหลายนะคะ ก็ ถ้าเป็นลูกจ้างเนาะค่ะก็ให้ ให้ ให้ใจเย็นนะคะ บ่ต้องคิดมากนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออก กะ ถ้ามีเจ้านายเป็นผู้หญิงกะ เจ้านายกะสิให้ความช่วยเหลือนะคะ เฮ็ดให้ดวงในการทำงานก้าวหน้านะคะ ต่อไปในด้านการเงินนะคะก็ได้ไพ่ สี่ไม้กับสองเหรียญนะคะ ช่วงนี้นะคะการงานมั่นคงนะคะ มีพอกินพอใช้ ถ้ารู้จักใช้เงินนี่แบบประหยัดกะ และเห็นคุณค่านี่ก็สิ บ่ได้เดือดเดือดร้อนหยังนะคะ แต่ก็อย่าประมาทในการใช้จ่ายเงินเพราะว่า ถ้าเราใช้จ่ายเงินเกินเกินตัวก็สิเฮ็ดให้เดือดร้อน ในเรื่องการเงินเนาะค่ะ ต่อไป ในด้านความรักก็ได้คิงไม้กับสามถ้วยนะคะ เจ้าชะตานะคะก็สิ ความรักสดชื่นสมหวังนะคะเจ้าชะตา มีโอกาสได้พบรักต่างวัย หรือ เป็นคนที่ผู้ใหญ่แนะนำให้เนาะค่ะ อ่าสิพบความรักที่เป็นคู่แท้นะคะหรืออาจ สิหมายถึงโอกาส ถ้าเจอกันแล้วนะคะมีโอกาสที่สานสัมพันธ์ถึงขั้นได้หมั้นหมายกันเนาะค่ะ ความรักสุขสดชื่นต่อไปไพ่สรุปได้สิบดาบกับอัศวินไม้ เจ้าชะตาเป็นคนขยัน การงานหนักเหนื่อย คือเก่าเนาะค่ะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการความรับผิดชอบหลาย แต่ว่าถึงสิเป็นงานหนักแต่ก็ได้รับผลสำเร็จในการทำงานเนาะค่ะ แต่ถ้าบ่แม่นเจ้าของกิจการก็ให้ระวังอุบัติเหตุนะคะ สิ่งของตกจากที่สูงมาถูกหัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามแม่หมอด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ